พี่น้องจ๋า คลิปสอง คลิปสองเด้อจ้ะ เห็นบ่ มีอันนี้เด้ มียาดองพร้อมเด้ มีข้าวปุ้น มีผัก มีกุ้ง กินแบบแซ่บๆ พี่น้อง ยาดอง ลำยอง มื้อนี้เป็นลำยอง พี่น้องเอ้ย กดไลค์กดแชร์ข่อยนำเด้อจ้า เฟซบุ๊กข่อยจักหายไปไส พี่น้องเอ้ย ข่อยก็กลุ้มใจนำเฟซบุ๊กข่อยอยู่ เฮ็ดได้บักหลายหนึ่งหายหมดแหมพี่น้อง ตำบักหุ่งมื้อนี้ มื้อนี้คุณหมอเพิ่นมาซอยงาน เลี้ยงข้าวเพิ่น เลยตำบักหุ่งจ้ะ เนี่ย ตำบักหุ่ง ตำมะละกอ มีข้าวปุ้น มีกุ้ง ต้มข้าวปุ้นไว้ บ่ได้บอกเขาเจ้าเบิ่งให้ เกือบไหม้พี่น้องจ๋า อีหลี โอ้ย จะแม่นคัก เกือบบ่ได้กินพี่น้องเอ้ย ข่อยก็งึดอยู่ ยังว่า ข้าวปุ้น เละอันยัง ปานห้ำหมู เปื่อยเลยล่ะพี่น้อง อีหลีตั๊ว โอ้ย ยาดองจ้ะ ลำยอง ลำยอง มาเด้อจ้ะ มาเป็นลำยองนำข่อยเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า จ้า เนี่ย โอ้ย แซ่บนัว แซ่บนัวจ้า โอ้ยเนาะ ยาดอง อากิระ ซื้ออากิระมามื้อเช้า อากิระเอามาดองใส่ ดองแค่ 10 นาทีก็กินนะ มันจักสิเป็นจั่งใดพี่น้องก็บ่รู้คือกัน ลองเบิ่ง ถ่ายมุมสวยๆ กันนะ เออ นี่เห็นบ่ ข้าวปุ้น ยาดอง นี่ยาดองนี่นี่จ้ะ โอเคจ้า เอาจัก 2 นาทีก็พอนะพี่น้องเนาะ อุ้ย มีฮอดหมูมาแหม หมูอีหยังเนาะนี่เนาะ โอเค พี่น้องเอ้ย มีฮอดหมู 2 นา